ช็อกทั้งเอเชีย ไทยประกาศจุดยืนใหม่โลกหันมองทันทีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทำให้ทุกสายตาทั่วเอเชียจับจ้องไปยังประเทศไทยอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การประกาศครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มีผลต่อทั้งภูมิภาคและระดับโลก ความชัดเจนและความเด็ดขาดในการประกาศจุดยืนของไทยทำให้หลายประเทศต้องปรับมุมมองและพิจารณานโยบายของตนใหม่ การที่ประเทศไทยสามารถยืนหยัดในจุดยืนของตนอย่างมั่นคงในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางการเมือง เศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งภายในและภายนอก ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนความตึงเครียดทางการเมืองในภูมิภาค ความขัดแย้งด้านทรัพยากรและพลังงาน ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยต้องคิดทบทวนท่าทีและนโยบายของตนอย่างรอบคอบ การประกาศจุดยืนใหม่ในครั้งนี้ถือเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในอัตลักษณ์ของชาติ และเป็นการบอกให้โลกรู้ว่าไทยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใดๆอย่างไม่หวั่นไหว สิ่งที่ทำให้การประกาศครั้งนี้โดดเด่นคือความชัดเจนในรายละเอียด ไม่ใช่เพียงคำพูดเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ประเทศไทยได้นำเสนอแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ทั้งด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองระหว่างประเทศและด้านความมั่นคงการวางรากฐานที่ชัดเจนนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนและประเทศเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยมีความพร้อมและความสามารถในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ผลกระทบจากการประกาศครั้งนี้ไม่สามารถมองข้ามได้ โลกธุรกิจและการลงทุนตอบสนองทันที นักลงทุนหลายรายต่างจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของนโยบายเพื่อประเมินความเสี่ยงและโอกาสใหม่ๆตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียได้รับแรงสั่นสะเทือนจากข่าวนี้อย่างชัดเจน แต่ขณะเดียวกันก็เกิดกระแสความสนใจในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ธุรกิจและองค์กรระหว่างประเทศเริ่มมองหาโอกาสในการขยายกิจการและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในไทยมากขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าโลกเริ่มมองประเทศไทยไม่เพียงแค่เป็นประเทศท่องเที่ยวหรือการผลิต แต่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในเอเชีย อีกด้านหนึ่งการประกาศจุดยืนใหม่ของไทยยังสะท้อนถึงความเป็นผู้นำทางความคิดและวัฒนธรรมไทยที่ไม่เหมือนใคร การผสมผสานระหว่างความทันสมัยและอัตลักษณ์ดั้งเดิม ทำให้ประเทศไทยสามารถยืนหยัดได้โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ของตน การประกาศครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนไทยเท่านั้น แต่ยังสร้างความน่าสนใจให้กับโลกภายนอก เพราะหลายประเทศเริ่มสนใจศึกษาแนวทางการพัฒนาที่ประเทศไทยดำเนินมา การรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจและการคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิม ถือเป็นเรื่องที่หลายประเทศพยายามเลียนแบบ ในด้านการเมืองระหว่างประเทศการประกาศจุดยืนของไทยถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อภูมิภาคและโลก การวางตัวอย่างมั่นคงและมีหลักการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตรและคู่แข่ง การมีท่าทีที่มั่นคงและไม่หวั่นไหวทำให้ประเทศไทยกลายเป็นตัวอย่างของประเทศที่สามารถรักษาผลประโยชน์ของตนในเวทีโลกได้อย่างชาญฉลาด การประกาศครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเจรจาต่อรองและการสร้างความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี สิ่งที่หลายฝ่ายให้ความสนใจคือแนวทางที่ประเทศไทยเลือกในการสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆในเอเชียและทั่วโลกการประกาศจุดยืนใหม่ไม่ได้เป็นเพียงการยืนยันความเป็นอิสระแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในด้านเศรษฐกิจการลงทุนและเทคโนโลยีการที่ประเทศไทยเลือกที่จะมีบทบาทเชิงรุกในภูมิภาคทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องปรับตัวและสร้างความร่วมมือใหม่ๆเพื่อให้สามารถแข่งขันและประสานประโยชน์ร่วมกันได้ ไม่เพียงแต่ในมิติการเมืองและเศรษฐกิจเท่านั้น การประกาศครั้งนี้ยังมีผลต่อสังคมไทยอย่างลึกซึ้งประชาชนไทยได้เห็นความชัดเจนและความมั่นใจของรัฐบาลในการสร้างอนาคตให้ประเทศ การมีจุดยืนที่ชัดเจนช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตัวชาติและเพิ่มความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ความร่วมมือระหว่างประชาชนและรัฐบาลในการผลักดันนโยบายและการพัฒนาประเทศจึงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การประกาศครั้งนี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมต่อสื่อมวลชนและโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางข้อมูลข่าวสารและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับจุดยืนใหม่ของไทยถูกแชร์อย่างรวดเร็วในทุกช่องทาง ทั้งในเอเชียและระดับโลกการถกเถียงและวิเคราะห์เกี่ยวกับนโยบายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเพิ่มความสนใจและความตื่นเต้นต่อประเทศไทยทำให้ชื่อเสียงของไทยกลายเป็นที่จับตามองอย่างแท้จริง ความสำเร็จขององค์การประกาศจุดยืนใหม่นี้ไม่เพียงแต่เกิดจากความเด็ดขาดของรัฐบาลเท่านั้นแต่ยังเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในประเทศ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของประเทศไทยในการสร้างความสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศ ในอนาคตการประกาศจุดยืนใหม่ของไทยจะยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกประเทศในเอเชียต้องจับตามองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจนำไปสู่การปรับเปลี่ยนนโยบายและยุทธศาสตร์ของประเทศอื่นๆเพื่อให้สามารถประสานผลประโยชน์และรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค การที่ประเทศไทยกล้าตัดสินใจและประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนทำให้ประเทศกลายเป็นผู้นำทางความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นๆในการกำหนดทิศทางของตนเอง ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าการมีความชัดเจนในจุดยืนและการดำเนินนโยบายอย่างมั่นคงสามารถสร้างผลกระทบในวงกว้าง การประกาศครั้งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าประเทศที่มีความสามารถในการผสมผสานความมั่นคงทางการเมือง ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสามารถสร้างความเชื่อมั่นและเป็นแรงกระตุ้นให้โลกภายนอกให้ความสนใจอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดการประกาศจุดยืนใหม่ของไทยไม่เพียงแต่เป็นข่าวที่ทำให้ช็อกทั้งเอเชีย แต่ยังเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยมีความพร้อมและความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย โลกจะหันมองไทยอย่างจริงจังและประชาชนไทยสามารถภาคภูมิใจในความเป็นชาติของตน การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและรุ่งเรืองให้กับประเทศไทย